สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้จ้าก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอยจ้าวันที่ 20 เดือน 7 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่ 19 เดือน 7 จ้านอยเฉพาะกิจนอยเฉพาะกิจนี่รูดไปเนาะจ้าจอยให้98รูดผลจ้า25153นอยพิเศษจ้า10รูดมื้อนี้เนาะจ้านอยพิเศษกับนอยปกตินี่คือ0โซนเนาะจ้าเก้ากับโซนกับเฉพาะกิจเนาะจ้านอยปกติ ผลนอยพิเศษจ้า700 00เข่าเด่น0เนาะจ้าโอ้ยจอยกับบ่ได้เอากันเบิ้ลให้เนาะจ้าปกติจอยสิบ่พลาดเวลาคำนวณได้เด่นชนแบบนี้จอยต้องคำกันเบิ้ลไว้ก่อนแต่มื้อนี้ลืมกันเบิ้ลจ้าแต่ว่าสายรูดสายวิ่งของเขาเนาะจ้านอยพิเศษเด้งเต็มๆเนาะจ้า00จ้าเด่น0รูด0มาจ้านอยพิเศษ2ตัวล่าง89รูดไปเนาะจ้าปกติจ้า09รูดผลจ้าบน393 93มาตรงๆเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้า93เนาะจ้า93มาตรงๆจ้า93นอยปกติจ้าเด่น9รูด9มาจ้า2ตัวล่างออก80 8008จับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น0รูด0มาจ้าสำหรับนอยปกติเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาปังเนาะจ้าเข้าไปเต็มๆเนาะจ้าบนล่างจ้าเด่น0รูด0มาจ้าสายรูดเด้ง8008จ้า VIP จ้า43รูดผลจ้าบน646 46กันมาตรงๆเด้อจ้าหน่วย VIP จ้า46ตรงๆจ้าบ่ต้องกลับให้ยากเนาะจ้า46เขาตรงๆเด่น4รูด4มาจ้า2ตัวล่าง VIP 31 31จับคู่ลุดไปเนาะจ้าให้32มา31สายรูดสายวิ่งของเขาเนาะจ้า31ตรงๆเนาะจ้าเด่น3รูด3มาจ้าหน่วย VIP เนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเฮากระเด้งบนล่างเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่วยมื้อนี้เนาะจ้าถือว่าสุดปังกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าทั้งเจาะทั้งรูดเข้าไปเต็มๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจเด่น 7 6 รูดจ้า7มี78 79 70 71 72เด่น6รูด6มี67 68 69 60 61สำหรับนอยพิเศษวันนี้เด่น6 5รูดจ้า6ชนเด้อจ้าเมื่อนี้6มี63ฮานอยออกเป็นรอบๆเนาะจ้าก็อย่าลืมวิ่งรูดด้วยเนาะจ้า68 69 60 61เด่น5รูด5มี56 57 58 59 50สำหรับนอยปกติวันนี้อยู่ที่เด่น4 3รูดจ้า4มี45 46 47 48 49เด่น3รูด3มี34 35 36 37 38จ้ะ สำหรับ VIP 54รูด VIP ก็หาส้นเนาะจ้า กับพิเศษ4กับส้นเนาะจ้ากับปกติจ้า52มื้อนี้ได้เด่นวิ่งรูดชนกันหลายเนาะจ้า57 58 59 50 41 46 47 48 49จ้า กันเบิ้ลจ้ามื้อนี้จอยให้เบิ้ลจ้าถ้าสำหรับสายเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าบ่มักเบิ้ลบ่ชอบเบิ้ลสวนทางได้จ้า77 66 55 44 22สำหรับเบิ้ลนำไปเป็นแนวทางได้ถูกหน่วยด้วยจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้ากันเบิ้ล77 66 66ระวังตีลังกาด้วยจ้า44 3 69 60 61 70 78 72 61 68 63 56 58 59 47 46 48จ้า38 35 37 57 52 50 47 46 48จ้าสำหรับฮานอยสูตรแยกน้อยมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเฮกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดกะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้มาจ้า อย่าลืมเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า